คุณได้ทำสิ่งเหล่านี้ก่อนและหลังออกกำลังกายหรือไม่ วอร์มอัพยืดกล้ามเนื้อประมาณ 5-10 นาที เพื่อให้กล้ามเนื้อยืดหยุ่นผ่อนคลาย และเลือดไหลเวียนดี ดื่มน้ำ 1-2 แก้ว เพื่อให้ร่างกายไม่ขาดน้ำ ทานอาหารว่างเบาๆ ก่อนออกกำลังกาย 1-2 ชั่วโมง เพื่อให้ร่างกายมีพลังงาน เลือกชุดออกกำลังกายที่เหมาะสม ต่อสภาพร่างกายและกีฬาที่เล่น ตรวจสอบสภาพร่างกายว่าคุณพร้อมหรือไม่ หากรู้สึกไม่สบายควรหยุดพัก หลังออกกำลังกาย คูลดาวน์ ยืดกล้ามเนื้อเบาๆ 5-10 นาที ช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย ลดอาการปวดเมื่อย ดื่มน้ำเปล่า 1-2 แก้วเพื่อชดเชยน้ำที่สูญเสียไป ทานอาหาร ทานอาหารที่มีประโยชน์โดยเฉพาะโปรตีน ช่วยให้ร่างกายฟื้นฟู นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ อย่างน้อย 7-8 ชั่วโมง ประคบเย็นในบริเวณที่ปวดเมื่อย จะช่วยลดการปวดเมื่อย จะช่วยลดอาการอักเสบ การเตรียมร่างกายก่อนและหลังการออกกำลังกาย ช่วยให้ร่างกายได้รับผลประโยชน์สูงสุด ป้องกันการบาดเจ็บ และทำให้ร่างกายคุณฟื้นฟูได้เร็ว